คุณชาคริตครับ
ครับ
ถึงกับลงมือตัดหญ้าเองเลยฮะเนี่ย
บ้านผมเนี่ยมีทั้งหญ้ามีทั้งวัชพืชเนี่ยขึ้นเร็วมากถ้าเกิดแบบว่ารอทีมสวนเนี่ยมันก็ไม่ทันใจลงมือเองซะเลยเพราะถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าสมัยก่อนเนี่ยต้องมีการใช้น้ำมันหนักก็หนักเสียงก็ดังส่งกลิ่นเหม็นอีกแต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัดจบทุกปัญหานี่คือเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Osuka
รุ่น โอ ซี บี ซี ห้าหนึ่งสอง
ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง ก้อนเท่านั้นเอง น้ำหนัก สองจุดเจ็ด กิโล เบากว่าเครื่องน้ำมันเนี่ยเกือบ สาม เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะจะถือเดินไปตัดตรงไหนเนี่ยก็สะดวกสบาย ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า Osuka เนี่ยนะครับผมเขาเด่นในเรื่องของเครื่องมือไร้สายใช่ไหม
เออ
ยิ่งช่วงนี้นะครับผมหญ้าเปียกๆเนี่ยหายห่วงเลย เพราะว่าเขาออกแบบฝาครอบมอเตอร์ให้กันน้ำและสวิตช์เป็น double safety นี่เหมือนมือจับจักรยานสะดวกสบาย ลุงลุงมานี่มานี่มานี่ป๊าด
โอ
เป็นไง
้
เสียงคือแบบว่าเบามากใบพัดเนี่ยเดินนิ่งมากสามารถ control ได้อย่างสบายและแม่นะไม่มีตะโกนมาด่าอย่างแน่นอนส่วนเรื่องความเร็วของใบพัดนะครับมีให้เลือกถึงสองระดับเลยถ้าเกิดงานเบาเนี่ยกดเป็นความเร็วต่ำได้แต่ถ้าเกิดเจองานหนักล่ะปรับเป็นความเร็วสูง
โอ้ แล้วอย่างเงี้ยแพงไหมอ่ะแล้วแม่เขาจะอนุมัติไหมอ่ะ
ไม่มีของแพงเขาเรียกว่ามีแต่ของคุ้มตอนแรกนะครับผม เก้าพัน กว่าตอนนี้เหลือ หกพัน กว่า
แต่ถ้าใส่โค้ดส่วนลดแล้วเหลือแค่ ห้าพัน กว่า ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันอีกต่อไป
เครื่องตัดหญ้าไร้สาย Osuka
โอ ซี บี ซี ห้าหนึ่งสอง
เครื่องตัดหญ้าที่ชาคริตเลือกใช้ <laughs> ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยนะต้องรีบหน่อยก่อนที่เขาจะกลับมาเป็นราคาเดิม